แรงแตงแตงแตง เอาเอาเอา เดี๋ยวบริหักพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วครับเอือประเดิมหนึ่งตัว ครับพี่น้องครับวันนี้กระซิมันหมานเนี่ยครับ <laughs> ได้ทั้งเบิดสี่ตัวห้าตัวนี่ละโอ้ยสงสัยเข้ามาหลอกวันครับพี่น้องเอ้ยเอา เอาจังว่ากันครับสวนเขาเองโอ้ยพี่น้องเอ้ยได้หอดปลาไหลคักคักคักได้หอดปลาไหลเลยนี่ คุณน่ะ เออ พี่บิ๊กครับพี่บิ๊กครับ โอ้ยว้าของแท้ของแท้ ทำการเตรียมเหยื่อครับผมทำการเตรียมเหยื่อครับเอ้ยใส่ไม้เหียบครับโค้งไก่ครับเขาเอามาลอกกับปูเขาครับผม บรรยากาศน้ำตกส่วนตัวครับผมภูใหญ่ครับ ไรยางสองไร่ไร่น้ำตกแก่งอีเขียวครับผมโอ้ยบรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมกันนะครับเด้อโคตรโพแฮงครับอุ้ยงามแฮง เด็กน้อยก็มักเล่นน้ำไปหยังครับแอวมา สามสี่มื้อแล้วเขาก็พามาครับผมโอ้ยน้ำใสไหลเย็นครับมาจากทั้งภูใหญ่เลยนะครับนี่เด้อ อันนี้เทือกเขา จักมันเทือกเขาหยังดอกเทือกเขาพนมดงรักครับไล่จากทางช่องเมฆเข้าทั่วละสุด น้ำเยื่อน้ำพุนเท่านั้นแหละครับเทือกเขาตัวนี้พนมดงรักครับผมเขต เขตเอ่อ เขตไออนุรักษ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เขตนี้ว่ามัน ถึงแต่บุญทลิกจนสอดผู้จองหน้าย่อยบ่นะครับเทือกเขาตัวนี้ครับพนมลงพนมดงรักครับผมหงหงก็มาน้ำเขาครับผมผม โอ้ยน้ำใสไหลเย็นเย็นโตปูครับอันนี้คือเฮามาทำการล่อกระปูขนครับกระปูหินกระปูขน ผู้ใดเคยกินแล้วบอกเลยครับว่า แซ่บ บ่อยากว่าน ปั้นเขาบ่ละครับทำป้อนเขาปั้นใหญ่ๆอู้น้ำใสแห้งพี่น้องครับอันนี้วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับเด้อเพราะว่าปูขนนี่มันสิมักอยู่จังซี่ล่ะครับนำอยู่พะลานหินทางขึ้นภูทางน้ำไหลครับผม แต่ว่าเฮาอย่าไปจับปูแดงราชินีเด้อครับเด้อเป็นเป็นสัตว์อนุรักษ์สัตว์คุ้มครองครับผมเฮาเอาแต่กระปูขนครับผมถ้าปูแดงราชินีมันติดเฮาก็ปล่อยเพิ่นสู่ คืนสู่ธรรมชาติคือเก่าครับโอ้ยพู้นน่ะเอามาตั้งแคมป์กันกลางสวนยางเลยครับน้ำตกส่วนตัวครับพี่น้องครับโอ้งามคักครับผม ตำนานที่บ่แม่นตำนานครับอยู่หม้องนี้เขาเอิ้นว่าศาลาแดงครับแต่กี้มันมีศาลานะครับมาสร้างขึ้นในเขตพื้นที่อนุรักษ์เพิ่นก็เลยม้างออกศาลาแดงมันก็เลยบ่มีสวัสดีครับ มื้อนี้พามา ล่อปูขนครับปูหินปูหินครับผม ครับผมมาห้องๆก็มาด้วยครับ ยางบ่ดีจะเมินหัวร่มฟาดพื้นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยกินน้อยๆนี่ก็มักครับเด่มน้ำนี่
ตรงเนี้ย เห็นไหมไม่ลื่น ใส่รองเท้าไม่ลื่น
ไปเลย
เดินแรงไม่จะลื่น ไม่ใส่รองเท้าจะลื่น เนี่ยมันไม่ถึง กูก็ไม่หมด
เอาครับผมบัดนี้ครับผู้เชี่ยวชาญในการล่อปูขนครับผมป๋าวุฒิครับพรานวุฒิครับแห่งบ้านเชียงสุโขทัยฝั่งธน ว้ายเพิ่นนี่หมานเลยครับหากินหยังได้เบิดเพิ่นว่าฝากไว้ก่อนโอ้เจ็บท้องแฮงว่าเข้าป่าก่อนจักบาทเพิ่นว่าอย่าเอาหมาไปนำเด้หมาสิไปกินของบ่ดีว่าซั่น <laughs> อ่าครับเราเริ่มย่างเข้ามาในเขต อ่าป่าลึกแล้วครับจักหน่อยย่างขึ้นไปเรื่อยมันสิเป็นตีนเขาครับพี่น้องครับอุดม สุดยอดเลยครับธรรมชาติบ้านเราอุดมสมบูรณ์ดีคักโอ้ ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาหาเบิ่งนำอยู่หาอยู่แนวกินนำบ้านเราโอ้ยธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับมีเบิดทุกอย่าง ปูหินบ่ได้ก็นอโจดครับ เอามาเผาทุบทุบแล้วก็ แกงหมกก็แซ่บคือกันครับพี่น้องครับผม เป็นจั่งใดป๋าคืออยู่บ่ป๋าบ่เป็นตาลงเมือบ่นั่นบ่มีเดะนั่นมายามของเขาแล้วห้าสิบหลังมันยังบ่มีอยู่นั่นไปไปเมือลงเมือนั่น โอเคครับผม